อ่า หกโมงกว่าๆนิดๆนะคะ นี่ในบ้านก็เปิดไฟแล้วนะทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะนี่ อ่าอยู่เราไม่ได้อยู่ฝั่งนั้นนะคะ เราอยู่ฝั่งนี้ค่ะ <laughs> เราก็อยู่ชมบรรยากาศแถวบ้านของเรานะคะ ทุกคนนี่ก็จะประมาณหน้าขนาดนี้นะคะเขาก็เดินอยู่ตรงที่หน้าบ้านของเรานะทุกคน เขาก็จะอ่าพาทุกอ่าพาเพื่อนๆทุกๆคนโอ้ยเว้าผิดเว้าถือแถบบ้านเลยอ่ะเออแต่ว่าวันนี้ มา กลางวันเนาะค่ะเนาะอืมของเราเป็นยังไงบ้างกลับมาอ่าก่อนนะคะ ปกติก็จะกลับอ่าค่ำๆนะทุกคนอืมไม่เห็นบรรยากาศจะเป็นบึงน้ำที่ใหญ่ๆนะคะ นี่จะเป็นบึงใหญ่เลยวันบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศตอนเย็นมาเร็วกว่าปกติก็เลยจะเห็นบรรยากาศริมบึง บรรยากาศอ่าอ่ากำลังจะตกดินพระอาทิตย์กำลังจะตกดินหรือว่าเห็นอย่างอื่นหลายๆอย่างนะจะเป็นบึงน้ำที่ใหญ่ๆนะคะ นี่จะเป็นบึงใหญ่เลยวันบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศตอนเย็นอ่ะ หกโมงกว่าๆนิดๆนะคะ นี่ในบ้านก็เปิดไฟแล้วนะทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะนี่ จะบรรยากาศก็ ดีมากค่ะ ทางนู้นจะเป็นทุ่งข้าวสีทองนะคะ ฝั่งทางนู้นฝั่งอ่ามาเร็วกว่าปกติก็เลยจะเห็นบรรยากาศริมบึง บรรยากาศอ่าอ่ากำลังจะตกดินพระอาทิตย์กำลังจะตกดินหรือว่าเห็นอย่างอื่นหลายๆอย่างนะนี้นะ เอาละ วันนี้เราก็ชมแค่นี้ก่อนนะทุกคนขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกลับบ้านเว้นน้อยมือนี่ดีใจว่าล่ะได้มาแบบเบิ้งบรรยากาศค่ะทุกคนเบิ้งบรรยากาศว่าอ่าบ้านเฮาเนี่ยมีอะไรบ้างในช่วงตอนทุกคนเออ <laughs> มาชมบรรยากาศดีกว่าว่าสวยหรือเปล่าทุกคนตามมาดูได้เลย ทุกคนเออ <laughs> มาชมบรรยากาศดีกว่าว่าสวยหรือเปล่าทุกคนตามมาดูได้เลย สวัสดีค่ะทุกๆคนมื้อนี้เฮาก็เลิกงานแต่เว้นน้อยเนาะกลับบ้านแต่เว้นกลับบ้านแต่เว้นมื้อนี้ เห็นบ่นู่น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 ทางจะเป็นบึงน้ำที่ใหญ่ๆนะคะ นี่จะเป็นบึงใหญ่เลยวันบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศตอนเย็น จะบรรยากาศก็ ดีมากค่ะ ทางนู้นจะเป็นทุ่งข้าวสีทองนะคะ ฝั่งทางนู้นฝั่งอ่าเย็นของหน้าบ้านเราวันนี้มาเก็บบรรยากาศเพราะว่า กลับบ้านมานะคะ กลับบ้านมาอ่า ไม่ค่ำเท่าไหร่เนาะค่ะแต่ว่าก็เปิดแถบบ้านเลยอะ่ะเออแต่ว่าวันนี้มา หน้าขนาดนี้นะคะเขาก็เดินอยู่ตรงที่หน้าบ้านของเรานะทุกคน เขาก็จะอ่าพาทุกอ่าพาเพื่อนๆทุกๆคนโอ๊ยเว้าผิดเว้าถือ สวัสดีค่ะทุกๆคนมื้อนี้เขาก็เลิกงานแต่เว้นน้อยเนาะ กลับบ้านแต่เว้นกลับบ้านแต่เว้นมื้อนี้ เห็นบ่นู่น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 ทาง สวัสดีค่ะทุกๆคนมื้อนี้เขาก็เลิกงานแต่เว้นน้อยเนาะ กลับบ้านแต่เว้นกลับบ้านแต่เว้นมื้อนี้ เห็นบ่นู่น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 ทางนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระเนาะค่ะจะเป็นสระ ฝั่งทางนี้ก็ สวัสดีค่ะทุกๆคนมื้อนี้เขาก็เลิกงานแต่เว้นน้อยเนาะ กลับบ้านแต่เว้นกลับบ้านแต่เว้นมื้อนี้ เห็นบ่นู่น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 ทางอ่า ลักษณะของอ่าพระอาทิตย์ตกดินนี่ข้างบ้านเรามีต้นตาลหนึ่งต้นค่ะทุกคน มีต้นตาล ไฟแล้วนะทุกคน <laughs> ตอนนี้จะเป็นไฟทางค่ะอ่ากลับบ้านมาก็อ่าเปิดไฟแล้วนะนี่ก็จะเป็นอ่า บรรยากาศที่บ้านเราประมาณจะเป็นบึงน้ำที่ใหญ่ๆนะคะนี่จะเป็นบึงใหญ่เลยบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศตอนเย็นนู่นนะคะน่ะกำลังจะตกดิน พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าทุกคนในวันนี้นะคะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างเอ่ยทุกคนมาเร็วกว่าปกติก็เลยจะเห็นบรรยากาศริมบึงบรรยากาศอ่าอ่ากำลังจะตกดินพระอาทิตย์กำลังจะตกดินหรือว่าเห็นอย่างอื่นหลายๆอย่างนะอากาศแถบบ้านเลยอ่ะเออแต่ว่าวันนี้ มา หลังนะข้างหลังข้างหลังอ่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินทุกคนดูสิบรรยากาศเป็นไงเป็นไงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะ เขากะ อ่าอ่า ลักษณะของอ่าพระอาทิตย์ตกดินนี่ข้างบ้านเรามีต้นตาลหนึ่งต้นค่ะทุกคน มีต้นตาลอ่า หกโมงกว่าๆนิดๆนะคะนี่ในบ้านก็เปิดไฟแล้วนะทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะนี่ เย็นของหน้าบ้านเราวันนี้มาเก็บบรรยากาศเพราะว่า กลับบ้านมานะคะกลับบ้านมาอ่า ไม่ค่ำเท่าไหร่เนาะค่ะแต่ว่าก็เปิดเย็นของหน้าบ้านเราวันนี้มาเก็บบรรยากาศเพราะว่า กลับบ้านมานะคะกลับบ้านมาอ่า ไม่ค่ำเท่าไหร่เนาะค่ะแต่ว่าก็เปิดทุกคนเออ <laughs> มาชมบรรยากาศดีกว่าว่าสวยหรือเปล่า ทุกคนตามมาดูได้เลย เปิดไฟแล้วนะทุกคน <laughs> ตอนนี้จะเป็นไฟทางค่ะอ่ากลับบ้านมาก็เปิดไฟแล้วนะนี่ก็จะเป็นอ่า บรรยากาศที่บ้านเราประมาณกลางวันเนาะค่ะเนาะอืมของเราเป็นยังไงบ้างกลับมาอ่าก่อนนะคะ ปกติก็จะกลับอ่าค่ำๆนะทุกคนอืมไม่เห็นบรรยากาศนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระเนาะค่ะจะเป็นสระ ฝั่งทางนี้ก็อ่า ลักษณะของอ่าพระอาทิตย์ตกดินนี่ข้างบ้านเรามีต้นตาลหนึ่งต้นค่ะทุกคน มีต้นตาลอ่า หกโมงกว่าๆนิดๆนะคะนี่ในบ้านก็เปิดไฟแล้วนะทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะนี่ อันอ่า หกโมงกว่าๆนิดๆนะคะนี่ในบ้านก็เปิดไฟแล้วนะทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะนี่ นี้นะ เอาละ วันนี้เราก็ชมแค่นี้ก่อนนะทุกคนขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกลางวันเนาะค่ะเนาะอืมของเราเป็นยังไงบ้างกลับมาอ่าก่อนนะคะ ปกติก็จะกลับอ่าค่ำๆนะทุกคนอืมไม่เห็นบรรยากาศทุกคนเออ <laughs> มาชมบรรยากาศดีกว่าว่าสวยหรือเปล่าทุกคนตามมาดูได้เลย อันอ่า หกโมงกว่าๆนิดๆนะคะนี่ในบ้านก็เปิดไฟแล้วนะทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะนี่ หน้าขนาดนี้นะคะเขาก็เดินอยู่ตรงที่หน้าบ้านของเรานะทุกคน เขาก็จะอ่าพาทุกอ่าพาเพื่อนๆทุกๆคนโอ๊ยเว้าผิดเว้าถือนี้นะ เอาละ วันนี้เราก็ชมแค่นี้ก่อนนะทุกคนขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระเนาะค่ะจะเป็นสระ ฝั่งทางนี้ก็ไฟแล้วนะทุกคน <laughs> ตอนนี้จะเป็นไฟทางค่ะอ่ากลับบ้านมาก็เปิดไฟแล้วนะนี่ก็จะเป็นอ่า บรรยากาศที่บ้านเราประมาณอยู่เราไม่ได้อยู่ฝั่งนั้นนะคะเราอยู่ฝั่งนี้ค่ะ <laughs> เราก็อยู่ชมบรรยากาศแถวบ้านของเรานะคะทุกคนนี่ก็จะประมาณมาเร็วกว่าปกติก็เลยจะเห็นบรรยากาศริมบึงบรรยากาศอ่าอ่ากำลังจะตกดินพระอาทิตย์กำลังจะตกดินหรือว่าเห็นอย่างอื่นหลายๆอย่างนะถึงนะทุกคนพาเพื่อนๆทุกคนอ่ะ มาดูพระอาทิตย์ตกกัน เพราะว่าวันนี้อ่าเลิกงานอ่ากลับบ้านเทเวนนะคะอ่า ลักษณะของอ่าพระอาทิตย์ตกดินนี่ข้างบ้านเรามีต้นตาลหนึ่งต้นค่ะทุกคน มีต้นตาลนะทุกคนพาเพื่อนๆทุกคนอ่ะ มาดูพระอาทิตย์ตกกัน เพราะว่าวันนี้อ่าเลิกงานอ่ากลับบ้านเทเวนนะคะทุกคนเออ <laughs> มาชมบรรยากาศดีกว่าว่าสวยหรือเปล่า ทุกคนตามมาดูได้เลย นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระเนาะค่ะ จะเป็นสระ ฝั่งทางนี้ก็อ่า หกโมงกว่าๆนิดๆนะคะ นี่ในบ้านก็เปิดไฟแล้วนะทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะนี่ จะเป็นบึงน้ำที่ใหญ่ๆนะคะ นี่จะเป็นบึงใหญ่เลยบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆของหน้าบ้านเราวันนี้มาเก็บบรรยากาศเพราะว่า กลับบ้านมานะคะ กลับบ้านมาอ่า ไม่ค่ำเท่าไหร่เนาะค่ะแต่ว่าก็เปิดเย็นของหน้าบ้านเราวันนี้มาเก็บบรรยากาศเพราะว่า กลับบ้านมานะคะ กลับบ้านมาอ่า ไม่ค่ำเท่าไหร่เนาะค่ะแต่ว่าก็เปิดหน้าขนาดนี้นะคะเขาก็เดินอยู่ตรงที่หน้าบ้านของเรานะทุกคน เขาก็จะอ่าพาทุกอ่าพาเพื่อนๆทุกๆคนโอ๊ยเว้าผิดเว้าถือนะคะ